สวัสดีครับ วิดีโอนี้ มาขอฝากงานเลนนะครับ งานเลี่ยมพระ เป็นงานเลนใสฉีดสี คือ รับเลี่ยมพระนะครับ เลี่ยมแบบ ส่งแบบออนไลน์ได้เลยครับ งานก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้คือแกนใสเลนใสเลย อันนี้ไม่ได้เช็ดฝุ่น เต็มเลย คือไม่ยังไม่ได้ทำความสะอาด นี่คืองานเลนใสครับ ก็ให้ดูงานไปก่อน ส่งมาได้นะครับทางไปรษณีย์เดี๋ยวผม ให้ID LINE กับ เรทราคา ฝุ่น คืองานนี้ผม ยิงสีเข้าแกนกลาง คือประกบแกน ต่อแกนด้วยสี คือจะไม่ใช้อะคริลิกจริงๆมันต้องใช้อะคริลิกทีเดียว6 มิลใช่ไหมครับ อันนี้ผมใช้แบบ ไม่นั่นก็อะคริลิก5 มิล แผ่นเดียว แล้วก็มายิงสีที่ฝาผมไม่ทำผมเอา ยิงสีเข้าแกน ก็คือ อะคริลิก 2.5 2 แผ่นประกบยิงสีกลาง ก็รูปแบบสีก็เลือกเอาว่า จะเอาด้านล่างเนี่ยเป็นสีอะไร บัวสีอะไร บัวก็แล้วแต่ครับนี่ มันก็จะเห็นขอบข้างด้วย แต่ก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดนะครับ ขอบด้านข้างนี้ไม่เห็นหมดนะครับขอบเหรียญเพราะว่ามันจะมีเส้นสีอยู่ แต่มันก็เห็นแหละ แต่พระเดี๋ยวนี้เขาดูหน้าดูหลังก็รู้ว่าเทแล้วแต่ว่าด้านข้างก็พอดูได้ครับ เห็นไหม มันก็ไม่ใช่ว่าดูไม่ได้เลยมันก็เห็นครับนี่ ข้างเหรียญ วัวเหลืองอันนี้ ไป ทำบัวต่ำไว้ เดี๋ยวไป อะไรนะเขาเรียกไป คล้องสามห่วงจะลำบาก ก็จะประมาณนี้อันนี้พวกนี้อันนี้ของลูกค้าไม่มาเอาเลย อันนี้ยิงสีเขียวที่ฝาเห็นไหมครับมันจะไม่มันเห็นพระทั้งองค์อะแต่มันไม่สวย นะครับเห็นหมดเลย สีเขียวบังเห็นไหม ถ้ายิงเข้าแกนจะไม่มีปัญหาเลย ยิงเข้าฝามันจะไม่ค่อยสวย <coughs> ยิงแบบนี้เราก็กำหนดสีได้ ช่วงไหนจะเอาสีอะไร ถ้าทำลายธงชาติยังได้เลยนะครับยิง นะแดงก่อน ขาวน้ำเงินใหญ่หน่อยแล้วก็มาขาวแล้วก็แดงปลายเลย ก็เป็นลายธงชาติแบบ ผิวๆใหญ่ๆเลย ทั้งอันเลยไม่ใช่ว่า คาดลายธงชาติเล็กๆธงชาติทั้งอันเลย แต่สีขาวเราไม่มี น้ำยาสีขาวไม่มีก็คือต้องยิงใส อันนี้ยังไม่เสร็จนี่ของลูกชาย อันนี้ยังไม่เสร็จยังไม่แต่งลาย3 องค์ ก็ ลองดูครับ องค์ที่เราจริงๆราคามันสูงเหมือนกันนะครับ แต่มันก็เลี่ยมยากครับ องค์หนึ่งวันหนึ่งเลยนะครับ ถ้าอย่างต่อแกนเนี่ย ต่อแกนนี่สมมติต่อวันนี้พรุ่งนี้นะครับถึงจะได้เข้าแกนถึงจะได้ยิงฝายิงฝาเสร็จเนี่ย ก็ได้แค่ตัดแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ทั้งคืน แล้วค่อยมาแต่งอีกวันหนึ่ง ก็คือขบวนการเขา3 วัน ถ้าทำภายในวันเดียวมันเวลาปัดเงามันจะไปโดนน้ำยา แล้วมันทำให้เห็นอะคริลิกถ้าเราแทงโดนอะคริลิก อย่างบัวเงี้ย มันจะไม่ได้อยู่ในแกนอย่างเดียวใช่ไหมครับมันจะโดนฝาด้วย เนื้อฝาเนี่ยมันอยู่ช่วงระหว่างต่อมันจะโดนน้ำยาน้ำยาไม่แห้ง ถ้าน้ำยาไม่แห้งมันก็ลำบากแล้ว ทำงานไม่ได้ เห็นไหมครับอันนี้มีฟองอากาศ เห็นไหมสองฝั่งเลย นี่ตั้งใจทำให้มีฟองสองฝั่ง แต่แช่น้ำแล้วไม่เข้าหรอกครับอันนี้คือตั้งใจทำเลย คือจะให้แบบมีฟองอากาศตรงนี้ ฉีดน้ำยาไปปุ๊บมาถึงนี่ปุ๊บ แล้วเราก็งัด ให้มันดูน้ำยาออกหมาดๆสักนิดนึงก็ กดลงอีกทีนึงก็ ยิงต่อ จบงานไป อย่างนี้จะแพงหน่อยหนา รูปหล่อแพงหน่อยครับแพงแพงเยอะเลยแหละรูปหล่อนี้แพงโอ้โห เปื้อนนะครับเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเมื่อกี้เพิ่ง ทำเทปไปนี่ไปเกี่ยวกับการดูพระเทไป พระหนา แต่ไม่หนักนะครับพอดี พอดีแขวน ตอนนี้งานธรรมดาผมไม่เอาเลยงานเลนอย่างเดียวเลย องค์ไหนเราจะใช้เราก็ค่อยเอามาเลี่ยม คือใช้เนี่ย คือไม่ได้เลี่ยมเก็บเนื้อถ้าเลี่ยมแบบเก็บเนื้อพระเก็บพระไว้เนี่ยเก็บสภาพพระ แบบนี้ก็เลี่ยมไว้สวย นะเราเลี่ยมเราเก็บไว้เอามาดูก็สวย คือมันน่าจับหน้ารูปหน้าคำครับ มันไม่เหมือนงานแบบนี้แบบนี้งานธรรมดาผมไม่ได้เลี่ยมนะนี่ซื้อ ตอนซื้อพระปุ๊บมาด้วยกันสภาพนี้ นี่งานธรรมดา บางนิดเดียวเห็นไหม นะต่างกันในเสียง อันนี้เลย เสียงครับ ไม่ต้องกลัวเลย เฮ้ย เดี๋ยวก็หนกแตกอีก ใช้ไปเถอะตอนนี้ ไม่ต้องกลัวเหลือง เลี่ยมทีนึงนี่ ทำสีให้สวยเลือกให้ดีก็ เลี่ยมไปเลยไม่เบื่อ เวลานั้นมันรูป มันเนียนมัน พูดยากอะผมใช้อยู่ ผมก็ใช้อยู่ เดี๋ยวให้ดูของผมที่ผมใช้อยู่สมเด็จ อันนี้ของผมอะของผมมาเอาก้นเล็ก ผมต้องการหัวใหญ่ นี่ครับ ชัดไหมเอ่ย ผมต้องการแค่นี้ของผมอะอันนี้ผมใช้เองถ้าลูกค้า ก็อีกแบบหนึ่งแล้วกัน เพราะมีหลายทรงผมออกแบบไว้แล้ว ถ้ามีลูกค้าส่งมาปุ๊บเราก็ ให้ดูก่อนว่า แบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหม ถ้าสนใจก็โอเคเลย นะครับนี่ เตรียมเอง นี่ก็เลนนะงานเลนนะเนี่ย เม็ดประคำก็ยังเป็นงานเลนเลยผมทำ เวลามันรูป มันลื่นมันนวลมือ ลายเหรอไม่น่าลายนะ ถ้ามันลายครับเอาไปใช้แล้วเนี่ยมันลาย เวลาเลี่ยมองค์ใหม่ เราจะเลี่ยมอีก ก็ส่งมาด้วยผมปัดให้ฟรี ถ้าเลี่ยมจากที่ผมไปไม่ต้องกลัว อันนี้ก็จะดูเรียบๆเหมือนง่ายๆ เป็นงานเลนง่ายๆเรียบๆ ก็จะสวยอีกแบบ ถือว่าสวยเลยล่ะครับ เพราะมันแทงลายได้ดีกว่า งานไอ้ธรรมดา ธรรมดาให้แทงยังไงมันก็ไม่สวยมันก็ได้แค่นี้ บัวยังไงมันก็ไม่สวยใช่ไหมบัวตูม ดูสิ นี่ใส่แกนหนาแล้วเนี่ย เขาแทงให้บัวหนาเองหรือเปล่า จริงๆทำ เกือบทำบัวตูมได้สบายนะ แบบนี้ เวลาเป็นบัวบาน บัวบานไม่ค่อยดี เวลาไปคล้องสามห่วงคล้องข้างล่างต่อจากองค์อื่นคล้องยากใช้ห่วงใหญ่ ลำบากครับ อันนี้คือ เตรียมไว้เป็น ตัวอย่างเฉยๆ นะครับประมาณนี้เลย ก็ยังไงก็ นี่เลยครับติดต่อทางนี้ดีกว่า เห็นไหมเห็นชัดไหมครับ ตามมีรายละเอียดก็ประมาณนี้ครับ แต่ช่วงนี้แรกๆก็ ผมก็จะคิดตามอารมณ์บิวผมอะ ผมอาจจะคิดไม่เต็มสัก ไม่เต็ม ในราคานั้น บางสิ่งบางอย่างผมก็คงไม่คิด ก็ สนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ